ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เสียงแจ้วๆยายรินมาอีกแล้วค่ะ มาอีกคือเก่า <laughs> มื้อใดบ่ได้เว้าผู้เดียว <laughs> นอนบ่หลับ <laughs> บ่ได้เว้ากับพี่กับน้องนอนบ่หลับดอกค่ะ ค่ะมื้อนี้ยายริน พา มาย่างเล่นค่ะ แดดออกดีดีแต่ก็ยังหนาวอยู่ค่ะ ประเทศอังกฤษก็ยังหนาวอยู่มื้อนี้แดดออกค่ะ ตอนนี้ก็ บ่าย 3บ่าย4โมงแล้วค่ะ ค่ะยายรินก็เลยออกมาย่างเล่นออกกำลังกายไปนำพอได้ออกมาจากบ้านเนี่ยก็ รู้สึกดีเนาะค่ะเนาะมันบ่อุดอู้ค่ะ ค่ะมื้อนี้ยายรินมีหัวข้อมาเว้าสู่ฟังค่ะพี่น้อง เกี่ยวกับทัศนคติของฝรั่ง เพิ่นมีความคิดเห็นเรื่องสาวไทยส่งเงินกลับบ้านค่ะ เรื่องหลายๆอย่าง หลายๆอย่างของเพิ่นที่มีทัศนคติกับเราเนาะค่ะเนาะค่ะยายรินก็สิเอามาเว้ามาจาสู่ฟังค่ะ ว่า เขาเจ้าคิดจั่งใดแหน่กับ สาวไทยเรานี่ ต่อคนเอเชียนี่บ่แม่นแต่สาวไทยดอกค่ะ เพื่อนบ้านเราเพิ่นก็เว้าคือกันค่ะ ลมบ่พี่น้อง เสียงนกเสียงการ้อง อย่าฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ ไคแหน่ จ้ะ อุ๊ยน้ำทะเลลงย่างเล่น ค่ะเพิ่นก็ เว้า ว่า แนวยายรินเนาะค่ะเนาะยายรินนั่นมีหมู่หลายเดะ พี่น้องยายรินมีหมู่ฝรั่งเทิงผู้หญิงผู้ชายค่ะ แล้วแต่ละคนยายรินก็สนิท พอเราสนิทนี่เพิ่นก็เห็นชีวิตต่างๆของเราเนาะค่ะเนาะเห็นความเป็นอยู่ของเราเวลาเราอยู่กับสามีหรือว่าคนเอเชียที่แต่งงานมาอยู่ประเทศเพิ่นนี่เพิ่นก็สิเห็นสิรู้ค่ะบัดทีนี้เพิ่นก็บ่กล้าถามผู้อื่นค่ะเพิ่นก็ถามยายรินนี่ล่ะเพิ่นก็เว้ากับยายรินนี่ล่ะว่า เริ่มต้นเรื่องการส่งเงินกลับบ้านเนาะค่ะเนาะเพิ่นถามยายรินว่า เป็นหยัง <coughs> โอ้ยขออนุญาตพี่น้อง <coughs> เป็นหยัง คนไทยจั่งค่อยส่งเงินกลับบ้านให้พ่อให้แม่ พ่อแม่เธอบ่เฮ็ดงานติ คือได้ขอลูกกินเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะยายรินก็เลยว่าเอ้า วัฒนธรรมของคนไทยนี่ คนเอเชียส่วนใหญ่นี่ บ่แม่นแต่เมืองไทยเดะ ทางประเทศเพื่อนบ้านฉันเพิ่นก็เป็น ก็ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ตั่ว หาได้ ได้น้อยได้หลายก็ส่งให้พ่อให้แม่กินเดะ บ่ได้มีรัฐบาลเลี้ยงคือจั่งอยู่อังกฤษเดะ ยายรินก็เถียงเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ว่า เอ้า รัฐบาลอยู่อังกฤษเลี้ยงนี่ พ่อแม่ฉัน เพราะคนอยู่นี่เขาก็เฮ็ดงานเสียภาษีเด้อล่ะ เฒ่าแก่ไปแล้ว เกษียณงานไปแล้ว ลูกเต้าก็บ่ได้มายากส่งให้อยู่ให้กินคือคนไทยเด้ ว่าซั่นว่าน่ะ เอ้า พ่อแม่ฉันอยู่นี่เพิ่นก็มีเงินเกษียณกิน แม่นแล้ว ยายรินก็เลยว่าแม่นแล้ว เจ้าสิมาเปรียบเทียบพ่อแม่เจ้ากับพ่อแม่ทางเมืองไทยบ่ได้เด้ ระบบทางเมืองไทยกับระบบอยู่อังกฤษมันคนละระบบ เจ้าสิมาใช้ระบบบ้านเจ้าคิดใส่บ้านพวกฉันบ่ได้เด้ ซั้นดอกว่า พ่อแม่พวกฉันเป็นชาวไร่ชาวนา farmer น่ะ สิเอาอิหยังมาเกษียณอายุ เฮ็ดเวียกตั้งแต่จำความได้จนตายคาหม้อง รัฐบาลก็บ่ได้ว่าสิมาช่วยเด้อล่ะ คนที่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาล หรือว่ากินเพนชั่น หรือว่ากินเงินภาษีต่างๆ ที่อยู่เมืองไทยนั่น สิมีตั้งแต่ครูบาอาจารย์ ทหาร เจ้าใหญ่นายโต ผู้เพิ่นมีหน้าที่การงานดีเท่านั้น แล้วกรณีจั่งพ่อแม่ฉันนี่เป็นชาวไร่ชาวนา สิเอาเกษียณไสมากิน แต่สิกินแต่ละมื้อก็ยาก คันลูกบ่ให้กิน พ่อแม่สิได้ทางใดมากิน เจ้าก็ลองไปเมืองไทยเบิ่งแหน่เปียงหั้นดอก ยายรินก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ แล้วบัดทีนี้เป็นหยังพวกเธอบ่ได้เสียภาษีซั้นบ่ พ่อแม่เธอบ่ได้เสียภาษีติ ว่าซั้นว่า ยายรินก็เลยว่า เอ้า ชาวนาสิเอาหยังมาเสียซั้นดอก เจ้าอยากได้หลายเจ้าก็เฮ็ดเอาติ หั้นดอก โอ้ ยายรินสิบ่ตกขี้ตมติพี่น้อง อย่าฟ้าวเด้อ ตายแล้ว หาหม่องตายข้างโคกเนาะนี่เนาะ เอ้า พ่อแม่เธอบ่ได้เสียภาษีติ ว่าซั้นว่า ยายรินก็ว่าสิเอาหยังมาเสียชาวนานั่นแหม ซั้นดอก ก็เสียตั้งแต่ภาษีที่ดินหั้นตั่ว หั้นดอกว่า เสียภาษีที่ดินให้รัฐบาล ก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นสิมาเลี้ยงมาเจียเด้อล่ะ หั้นดอก ยามเจ็บไข้ได้ป่วย พวกฉันก็ต้องจ่ายค่าหมอเองเด้อล่ะ หั้นดอก มันก็มีอยู่โรงบาลของรัฐบาลนั่นน่ะ บัตร 30 บาทนั่น สำหรับคนจนนั่น มันก็มีอยู่หั้นล่ะ ซั้นดอก ยายรินก็ว่าจั่งซี้เนาะ แต่ว่าคันเจ็บไข้ได้ป่วย อยากให้ได้ทันอกทันใจก็ต้องเข้าเอกชน เข้าเอกชนก็ต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนเงินที่สูงสำหรับการเจ็บป่วยนั่นๆ เป็นโรคนั่นๆ บางคนถึงกับขายที่ดินที่ดอน ขายที่ขายทางมารักษาเจ้าของ คนไทยน่ะถึงสิจนก็จริงเด้ เธอว่าประเทศยากจน ถึงพวกฉันสิจนก็จริงเด้ แต่พวกฉันก็มีที่ไร่ที่นา มีที่ทำกินเด้ บ่ได้อาศัยรัฐบาลอยู่เด้หั้นดอก อาศัยที่ดินเจ้าของอยู่ไผอยู่มัน มันก็ดีต่างกันล่ะ เธอเอ้ย หั้นดอก ยายรินก็เลยอธิบายว่าจั่งซี้เนาะ ว่า ระบบของเมืองไทยกับอยู่อังกฤษเธอสิมาเปรียบเทียบใส่กันบ่ได้ดอก ยายรินก็บอกไป เพิ่นก็เลยว่า เบิ่งไปแล้วนี่ คือจั่งพวกเธอนี่มากอบโกยเอาเงินอยู่นี่ส่งกลับเมืองไทยเนาะ ยายรินก็เลยว่ากอบโกยหม่องใด เอ้า เธอเว้าให้มันดีเด้อ เอ้า คันเธอสิเว้าจั่งซั้น ยายรินก็ค่อนข้างสิอันนั้นแหน่จักหน่อย สิมากอบโกยเอาจั่งใด หม่องใดหม่องที่คิดว่าสาวไทยหรือว่าคนเอเชียมากอบโกยเอาเงินอยู่ประเทศเธอแล้วส่งกลับบ้าน เธออย่าลืมเด้อ ทุกคนอยู่นี่ พวกฉันมานี่เฮ็ดงานเอาเบิดซุคนเด้ บ่ได้ขอผัวเด้ อันบัก โทษทีพี่น้อง อันผัวนี่ก็บ่ได้ให้เด้ สามีพวกฉันเขาก็บ่ได้ให้ ผู้ให้ก็มีอยู่นั่นล่ะ อันผู้ให้หั่นซั้นดอก เขาก็มีกำลังให้ล่ะ เขาจั่งค่อยให้ อันส่วนผู้บ่มีกำลังพวกฉันก็บ่ได้ไปว่าหยังเด้อล่ะ พวกฉันก็หารับจ้างเอาคือกัน เงินส่วนที่พวกฉันส่งกลับบ้านนี่ มันเป็นเงินแรงงานที่พวกฉันเฮ็ดงานเด้ เธอสิมาว่าอันคนไทยหรือว่าคนเอเชียมาอยู่ประเทศเธอแล้วกอบโกยได้จั่งใด ยายรินก็ใส่ลาวไปเด้ แม่ใหญ่อันนี้ ลาวค่อนข้างจะคิดลบเติบอยู่จ้ะ บาดทีนี้ อ้าว แล้วไป ถืกยายรินจวกไปกะนั่งหน้าหักหน้างอ เพิ่นก็เลยว่า อันสาวไทยนี่ ส่วนใหญ่แล้ว มาก็มากอบโกยเอาเงินล่ะ มาต้ม ว่าซั่นว่า ยายรินเลยว่า ห่วย ผู้ใดสิต้มก็ซ่างแล้วหั่นดอก คันเธอฮู้ว่าผู้ใดต้มก็คือจั่งบ่ไปเว้ากับเขาพู้น สิมาเว้ากับฉันเฮ็ดอีหยัง ฉันบ่ได้ต้มแม่เนาะหั่นดอก ฉันมาฉันก็มาในนามแต่งงาน บ่ได้มากอบมาโกย บ่ได้มาลี้มาเสี่ยงเอาอีหยังเด้ล่ะหั่นดอก ยายรินก็ว่าจั่งซี้เนาะ ลาวก็เลยว่า ลาวก็เลยเผยออกมาว่า พ่อลุงฉันน่ะ ได้แฟนคนไทยคนหนึ่ง ฉันบ่ได้บอกเธอ บ่ได้เว้าเรื่องราวเธอฟัง อันพ่อลุงฉันน่ะเฒ่าแล้ว เอานางมา นางก็ขอเอาแต่เงิน กอบโกยเอาแต่เงิน ได้เงินแล้ว อันก็ทิ้งพ่อลุงฉัน ฉันก็เลยอันซังคนเอเชีย ว่าซั่น เพิ่นว่าน่ะ เอ้า อันนั้นก็เรื่องของเขา เจ้าอย่ามาเหมาจ่ายแม้ล่ะเนาะ หั่น ยายรินก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ผู้เขาดีก็มี ผู้เป็นจั่งซั้นก็หลาย ก็บ่แม่นมีตั้งแต่คนไทยเด้ อยู่ไสเขาก็เป็นเด้อล่ะหั่นดอก บ้านเธอ เธอก็เป็นคือกันนั่นล่ะ เธอหึงบ่เว้า ยายรินก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ อย่าสู่ว่าฝรั่งบ่เป็นเถาะ ซั่นดอกว่าน่ะ อย่าสู่หาเว้าหลายเว้าหยังขึ้นนั่น เว้าคือจั่งทรงเหยียบย่ำ เว้าคือจั่งดูถูกพวกฉันคักเนาะ หั่นดอก ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็ว่าสาวบ้านเฮานี่ ว่าหมู่เฮานี่ล่ะ มาอยู่หวังผลประโยชน์ มาอยู่ตั๋วอยู่ต้ม ผู้ชายบ้านเขา ว่าซั่นว่า ยายรินก็เลยว่าไปเรื่องหัวข้อเรื่องส่งเงินกลับบ้านก็อธิบายให้ฟังแล้วว่าวัฒนธรรมไทยน่ะ พ่อแม่คืออันดับหนึ่งของลูกเต้า ทุกคนหาได้ไปเป็นก็ต้องจุนเจือครอบครัวพ่อแม่แทบทุกหลังคาเฮือนนั่นล่ะ แต่ก็มีคือกันนั่นล่ะที่ปล่อยปละละเลยพ่อแม่ถิ่มให้อยู่ทุกข์อยู่ยาก ก็มีถมถืดคือกัน ก็บ่ได้หมายความว่าคน 60-70 ล้านคนอยู่ประเทศฉันนี่สิเป็นจั่งซี้ทั้งหมด มันก็เป็นคือกันกับประเทศของเธอนั่นล่ะ ซั้นดอกว่านะ หม่องแย่ก็มี หม่องดีก็มี ยายรินก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยว่า เว้าไปเว้ามาอ่อนลง ละว่า ดีเนาะ จิตใจดีเนาะ อันอยู่อังกฤษนั่นบ่มีดอกเด้ บ่มีดอกที่สิมานั่งเลี้ยงดูพ่อแม่น่ะ อยู่ไผอยู่มัน กินไผกินมัน ฮอดยามนั้นก็จั่งไปเบิ่งไปแยงกันเอา เป็นตาไปก็ได้ไป บ่เป็นตาไปก็บ่ได้ไป อยู่ไผอยู่มัน เพิ่นว่า โอ้ย คนไทยเพิ่น ผู้เพิ่นอันนั้นก็มีคือกัน ผู้เพิ่นไปหาพ่อแม่ยากก็มีคือกันนั่นล่ะ อันบ่ได้มีแต่บ้านเจ้าดอก แต่ว่าเจ้าก็ยกหัวข้อเรื่องเงินขึ้นมาเว้าเนาะ ข้อยก็เว้าจั่งซี้แหล้ว หั้นดอกว่า นางก็เลยยอมรับ ยอมรับความคิดเห็นเรื่องส่งเงินกลับบ้านว่า สถานะทางบ้านเฮา แล้วก็วัฒนธรรมทางบ้านเฮาเป็นจั่งใดค่ะ เป็นจั่งใดจั่งค่อยได้ส่งได้ให้พ่อให้แม่ จั่งซี้นะ เฮาก็เว้าสู่เพิ่นฟังเนาะค่ะเนาะ ความใดดี ความใดบ่ดี เฮาก็แจกแจงให้เพิ่นฟัง บาดทีนี้ก็สิมาหัวข้อเรื่อง อัน เป็นหยังคนเอเชียยังต้องให้เงินลูกอยู่ ว่าซั่นว่า อันนี้คนละคนเด้พี่น้อง คนละคน ผู้นี้นั่นอีกผู้หนึ่ง ฝรั่งผู้หญิงค่ะ เพิ่นเป็นหัวหน้าเก่าอันยายรินนี่ล่ะค่ะ เป็นหัวหน้าเก่าหม่องเฮ็ดงานยายริน ตอนนี้ลาวเกษียณ ลาวไปอยู่ประเทศสเปนแล้วค่ะ ลาวก็ถามว่า เป็นหยังเธอยังต้องส่งเงินให้ลูกชายเธออยู่ ลูกชายเธออายุเท่าใดแล้ว ว่าซั่นว่า ยายรินก็เลยว่า 14 15 โอ้ย 14 15 นั่นเขาบ่หากินได้ซั่นบ่ ว่าซั่นว่านะ 14 15 นั่นเขาทำมาหากินได้แล้วเด้ ว่าซั่นว่า เป็นหยังเธอยังต้องให้ลูกให้เต้าเธออยู่ ว่าซั่น เว้านะ ก็เลยว่าเอ้าก็ลูกฉันก็ยังซอยเหลือตัวแข็งเจ้าของบ่ทันได้เนาะ14 15เนาะซั่นดอก เพิ่นก็เลยว่าคนไทยเลี้ยงลูกใหญ่บ่เป็น อยู่อังกฤษนี่บ่มีเดะเพิ่นว่าจั่งซี้ก็แม่นอยู่นั่นล่ะซั้นดอกว่าแต่ว่าคำนี้เขาเว้าก็ถูกความเขาอยู่เดะพี่น้องค่ะมันก็ถูกความฝรั่งอยู่เดะฝรั่งนี่สอนลูกให้รู้จักช่วยเหลือเจ้าของเดะพี่น้องสอนลูกให้ช่วยเหลือเจ้าของให้เป็น independent เดะพี่น้อง คำว่า independent คืออยู่ได้ด้วยตัวเอง สู้ด้วยลำแข้งของเขาเดะ ค่ะเด็กน้อยฝรั่งผู้หญิงผู้ชายอยู่นี่17 18นี่เขา16 17 18เขาออกหาเฮ็ดงานแล้วเด้พี่น้องค่ะเรียนไปนำเฮ็ดงานไปนำพอเขาใหญ่ได้จักหน่อยนี่ เขาสิตีปีกออกจากพ่อจากแม่เดะค่ะผู้จั่งหนึ่งก็ยังอยู่กับพ่อกับแม่แต่คันผู้ใดยังอยู่กับพ่อกับแม่อยู่นี่คันเด็กสาวหรือเด็กหนุ่มผู้นั้นได้งานเฮ็ดนี่จะต้องออกค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟช่วยพ่อแม่เดะเขาบ่ได้อยู่ซื่อๆเดะพี่น้องค่ะเขาก็เลยเว้าให้ เฮาได้ว่าพวกเธอเลี้ยงลูกใหญ่บ่เป็นบ่สอนให้ลูกใหญ่บ่สอนให้ลูก ช่วยเหลือเจ้าของพวกเธอก็สิเลี้ยงเขาฮอดตลอดไปซั้นบ่เธอสิบ่ตายเป็นติคันเธอตายขึ้นมาลูกเธอสิกินไสพะนะ เอ้าเขาเว้าก็แม่นความเขาเด้พี่น้อง ค่ะอันนี้เราต้องมาแชร์ความรู้สึกกันเด้เนาะพี่น้องเนาะ เขาเว้าก็มีเหตุมีผล เพิ่นเว้ามีหลักมีการเฮาก็เป็นจั่งซั้นอีหลีญ้อนเขาก็รักคือกันล่ะลูกเขานั่นเฮาก็รักเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะแต่ว่าฟังไปแล้วก็แม่นอีหลีเดะ คนไทยนั่น เลี้ยงลูกใหญ่บ่เป็น ใหญ่บ่เป็นหม้องใดวะติใหญ่ หากินหาอยากได้แล้วก็อีแม่เงินแหน่เงินแหน่สิตายมาก็เงินแหน่เงินแหน่มีแต่ขอกับขอมีแต่เฮ็ดแนวปวดหัวให้พ่อให้แม่นี่น้ำตาตกในนำแต่ว่าเปรียบเทียบใส่กับฝรั่งแล้วอันนี้ขออนุญาตเด้อยายลินบ่ได้ว่าทางนั้นทางนี้เด้เว้าให้ฟังค่ะเว้าให้ฟังค่ะแยกแยะให้ฟังว่าทัศนคติของฝรั่งที่มีกับเฮานี่เป็นจั่งใดค่ะ เฮาเอามาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าเฮาเลี้ยงลูกใหญ่บ่เป็น บัดนี้เด็กน้อยฝรั่งนี่ เขาเฮ็ดงานได้เขาก็สิช่วยเหลือเจ้าของบางคนคันเฮ็ดงานได้เต็มที่แหน่เขาสิออกจากพ่อจากแม่เด้พี่น้องค่ะออกจากพ่อจากแม่แล้วก็ไปเช่าแฟลตเช่าห้องอยู่เอาเองหากินเอาเองเด้พี่น้องเขาดิ้นรนเอาเอง ฝรั่งนี่17 18 19ปีนี่รู้จักช่วยเหลือเจ้าของได้เบิดแล้วเขาบ่ขอพ่อแม่แล้วเขาก็เริ่มเสียภาษีบาทใดที่เขาหาได้นะเขาเริ่มเสียภาษีแล้วพี่น้องเด็กน้อยฝรั่งน่ะค่ะบ่ว่าสิเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้ที่ บ่เกเร บ่ติดหวานติดยานั่นน่ะค่ะ ผู้บ่ติดหวานติดยาเขาก็เป็นจั่งซั้นอีหลีค่ะ ในมุมมองของฝรั่งเขาก็มองเฮาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เรื่องนี้ก็สิมีหัวข้อเรื่องทัศนคติเกี่ยวกับการส่งเงินกลับบ้านกับคนไทยเลี้ยงลูกใหญ่บ่เป็นพะนะ คนเอเชีย อะ เหมารวมเนาะค่ะเนาะ คนเอเชียเลี้ยงลูกใหญ่บ่เป็นว่าซั่นว่านะ เอ้า เฮาก็มีแนวมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายรินก็สิจบคลิปหัวข้อทัศนคติของฝรั่งคิดกับเฮาจั่งใดเรื่องส่งเงินกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ยายรินก็สิจบคลิปนี้ไปก่อนค่ะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่มารับฟังแล้วก็เบิ่งจนจบคลิป มีความคิดเห็นอิหยังก็ให้ฝากไว้ในคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ เฮามาแชร์ความคิดเห็นกัน อันใดดี อันใดบ่ดี เฮามาแชร์ความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะพี่น้อง คันแนวใดพี่น้องอยากรู้เพิ่มเติมนั่นก็ถามยายรินมาได้เด้อค่ะเด้อ คันยายรินนั่นฮู้ ยายรินก็สิเอามาเว้าสู่ฟังถึงความแตกต่าง ให้พี่ให้น้องสู่ผู้สู่คนได้รับรู้ถึงมุมมองของคนต่างชาติที่มองเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้จบไปส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อค่ะ โชคดีมีชัยสู่ผู้สู่คน โชคดีนะคะ หวัดดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า